แล้วก็กินกับหอมดอง ฟาดไป
มื้อนี้เปรี้ยวปากค่ะพี่น้องอยากกินแซลมอนและกุ้งดองก็เลยไปจัดกุ้งลายเสือมาค่ะแล้วก็แซลมอนชิ้นอวบๆเลยนะคะพี่น้องค่ะรวมเบ็ดเสร็จเป็นหนึ่งกิโลค่ะอยากกินแต่ว่าเวลากับบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องค่ะก็เลยไปซื้อน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีมาค่ะพี่น้องค่ะตามันดีนะคะเหมือนกับได้กุ้งได้แซลมอนมากับมาล้างทำความสะอาดกุ้งมันก็แกะเปลือกเลาะขี้ออกเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะล้างทำความสะอาดแซลมอนแล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่นะคะสำหรับเซตอาหารซับอาหารเด้อพี่น้องเด้อซับซับน้ำออกนะคะเพื่อจะไม่ให้แซลมอนเหม็นคาวเด้อพี่น้องเด้อกุ้งกับซับคือกันค่ะซับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเฮากะทำการเลี่ยงเลี่ยงใส่ทัปเปอร์แวร์ค่ะพี่น้องค่ะหรือสิใส่เป็นกระปุกอีหยังก็ได้ค่ะเลี่ยงเลี่ยงลงไปเหมือนใส่เป็นส่วนท้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อส่วนท้องนะคะที่มีหนังเคลือบติดขาวๆแบบนี้นะคะแซ่บๆค่ะเพราะติดมันนะคะอันนี้คือกุ้งมันใส่เป็นกุ้งลายเสือค่ะพี่น้องเนื้อแน่นๆอวบๆเด้งๆเลยค่ะกุ้งมันก็สิซับน้ำออกแบบเดียวกันเลยค่ะซอสที่หวันซื้อมาสะดวกสบายแฮงค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องปรุงเพิ่มอีหยังเลยค่ะใช้แบบขวดเทลงเลยนะคะมีส่วนผสมของผักผลไม้และสมุนไพรสิบชนิดเลยนะคะพี่น้องและที่สำคัญขวดใหญ่พร้อมกับพี่น้องขาได้หลายสามารถดองได้ถึงสามกิโลเลยค่ะพี่น้องคะบ่เค็มบ่หวานเกินไปนะคะมีอย.เรียบร้อยนะคะปลอดภัยสะอาดค่ะพี่น้องคะขวดหนึ่งมีหนึ่งลิตรนะคะพี่น้องสิเฮ็ดกินหลายๆเทื่อก็ได้ค่ะกินบ่หมดก็เก็บไว้หรือว่าสิเฮ็ดขายก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะรสชาติแซ่บซอสมันดีนี่เป็นสูตรแท้ของเกาหลีเลยพี่น้องมันก็เคยกินตั้งแต่กุ้งดองน้ำปลาเหมือนท่านได้เคยกินซอสจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเคยเฮ็ดซอสเบิ่งแล้วมันเค็มนะคะพี่น้องบ่รอดค่ะซื้อมาแบบนี้คือสิโอเคแล้วพี่น้องเพราะว่ามันชิมเบิ่งแล้วก็คือแซ่บแฮงประทับใจอย่างแรงค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่สำคัญราคาไม่แรงตามความแซ่บนะคะพี่น้องค่ะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทดองได้ตั้งสามกิโลคุ้มค่าแฮงพี่น้องใครก็เฮาสิไปต้มพลาดแล้วพลาดอีกเทถิ่มแล้วเทถิ่มอีกเนาะพี่น้องเปลืองวัสดุเปล่าๆเนาะพี่น้องผู้ใดอยากกินแซ่บๆกะซอยพริกกระเทียมลงไปนำก็ได้หรือสิบ่ไทยก็ได้ <laughs> ลิ้นพันกันเป็นเรื่องธรรมดาของอีเวนกับพี่น้องค่ะหรือผู้ใดสิบ่ใส่ก็ได้ค่ะปิดฝาใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะคะก็ออกมากินค่ะพี่น้องหรือว่าผู้ใดสิมักเร็วกว่านั้นก็ได้ค่ะตามชอบนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั้งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากินแซลมอนกับกุ้งดองลายเสือนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งมันกินกับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อกับผัก นี่ผักงามๆเลยค่ะ ผัก ผักหอมป้อมนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็กินกับหอมดองค่ะพี่น้อง อันนี้คือหอมดองนะคะพระเจ้าค่ะ เออนั่นแหละมาน้ำจิ้มซีฟู้ดบงพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดป๊าดเลิศเลิศ มื้อนี้คือบ่ได้ค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ วิธีการดองมันก็สิลงให้นำเด้อพี่น้องเด้อวิธีการง่ายๆแซ่บๆฉ่ำๆมากินนำกันค่ะ ซิมก่อน ซิมแซ่บซิมกุ้งนี่ละก่อน เนี่ยเหมือนมัก ปา อืม เผ็ด น้ำจิ้มจัดจ้านฮะ สดเป็นบ่วง แซลมอน พริกเน้นๆ เอื้อยเอื้อยอยากกินคือเจ้าให้มาสั่นว่าเอื้อยเวิร์นเอื้อยเวิร์นวิธีการทำ มีบอมี่นะคะพี่น้องค่ะ วิธีการทำเหมือนลงไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะมันใส่ซอสอันนี้นะคะ ซอสเกาหลีค่ะตามันดีนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้มีส่วนผสมของผลไม้และผักสมุนไพรกว่าสิบชนิดเลยนะพี่น้องเด้อ นี่ดีแห้งขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะพี่น้องค่ะราคาถูกๆแซ่บๆพี่น้องผู้ใดสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวเวิร์นสิลง ลิงก์ปักลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะพี่น้องค่ะวิธีการสั่งซื้อนะ มีอยู่แมคโคร Lazada Shopee นะคะ อ่าสองทางการสั่งซื้อค่ะ นั่นแหละพี่น้อง รสชาติแซ่บแห้งพี่น้องบ่เข้มบ่หวานเกินไป พอดีเลยอ่ะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอู้พี่น้องบ่อยากพากเลยเบิ่ง อืม อันนี้มันดองประมาณสี่ชั่วโมง บ่ฮอด ว่าสี่ดอก อยากก่อน แต่ว่าเกือบๆอะค่ะ โห ครั้งแรกพี่น้องที่มันกินน้ำดองซอส มันเคยเห็นหรอคะวิธีการทำมันกินไม่ได้ <laughs> มันจะเทถิ่มพี่น้อง มันเลยไปพอซอสของมันดีมันเลยซื้อมาลองมึง นะคะ เป็นส่วนท้อง ไปเปิดประตูบ้านเนี่ยเอาข้างกันเอาข้างกันพัฒนาโรงเรียน คือแบบว่าเลิศมากจ้ะแม่ ฟาดไปช่ำๆ อืม อืม ต้องคุยเอาพริกขึ้นมานำพี่น้อง ฟาดไป หืม มีก้าง มันหนึ่งออกบ่หมด อืมซ่อนกุ้ง อืมแซ่บ กินน้ำก่อน ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยววันสิ ปักหมุดปักลิงก์ ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ น้ำดองซีอิ๊วมันดีนะคะ พี่น้องคะซอสเกาหลีสนุกพี่น้องน้ำดองซีอิ๊วสันเออไปทัวทีมตัวเดียวน้ำดองซอสเกาหลีนะคะ พี่น้องเขาไปจะดองทะเลดองอย่างไปจะกินแล้วผู้ใดมักกินพวก กุ้งดองกุ้งหยังสิเนาะค่ะเนาะ สิเป็นปูเป็นปลาหมึกเป็นหยังก็ได้เมื่อเด้อค่ะเด้อนั่นแหละพี่น้องคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีผักผลไม้และสมุนไพรรวมกัน สิบ ชนิดนะคะ เป็นสูตรเกาหลีแท้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สดสะอาด ปลอดภัยถูกสุข อนามัยนะคะพระเจ้าเบิ่งนี่ของมันดีเด้อพี่น้อง
หนึ่งขวดมี หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะพี่น้องค่ะ
สามารถดองได้ สามกิโลเลยเด้อพี่น้องเด้อซื้อกุ้งซื้อหยังมาสามกิโลนี่สามารถดองได้เลยสิเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้เด้อค่ะเด้อนั่นล่ะมันได้ไปแล้วพี่น้องอิ่ม อิ่มมากเลยนะคะ จะไปแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหมดสุขุสุขคนค่ะช่องทางการสั่งซื้อมี ทั้งแบบ อ่าอย่างกับพี่น้องออนไลน์นะคะแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตแมคโครนะคะ Lazada Shopee นะพี่น้องไปหาสั่งเอาเด้อค่ะเด้อแซ่บแห้งรสชาติบ่ได้ เขาเจ้าบอกว่าสีเป็นแบบจังเสียเออบ่ได้เข้มข้นขนาดนั้นเด้อพี่น้องเด้อแค่ว่า ถือบอกว่าไงพี่น้อง บ่ได้เข้มเกินบ่ได้หวานเกินจังซี่นะเออนั่นแหละค่ะรสชาติกำลังดีนะพี่น้องเนาะแซ่บมันซิมันมันก็แซ่บพี่น้องมันบ่เคยกินจักเทื่อที่ว่าเป็นซอสนะคะมันเคยกินแต่แบบว่าแช่น้ำปลานะคะนี่แหละมื้อนี้แหละมันได้ซื้อแบบขวดสำเร็จมาง่ายมากเลยบ่ต้องไปต้มเสียเวลาหยังเลยพี่น้อง มันนี่อาจสิตะกูตะการเนี่ยได้พี่น้องได้เหมือนเบาเพราะว่า <laughs> เบิ่นเพชรพี่น้องอันน้ำจิ้มแซ่บแซ่บจัดจ้านแห้งไปแล้วพอกันไม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ